เมตานิวครบสดทุกข่าว
อ่ะ
แล้ว
รายการใหม่ล่าสุดเลย
รายการใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อรายการรถ Talent นะคะ ก็เป็นรายการที่จะพาทุกๆคนนะคะ เราจะออกสตาร์ทและพาทุกคนนะคะ ไปสัมผัสกับความสามารถพิเศษ ก็คือ talent ที่สวรรค์สร้างของเหล่าบรรดาแขกรับเชิญของเรา ที่ทั้ง talent และ talent และ challenge อะไรอย่างนี้ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นรายการที่แบบสนุกครบรสเราจะพาทุกๆคนอะไปสัมผัสกับความสามารถพิเศษที่อาจจะอยู่ลึกๆ ว่าคนเนี้ยเขาเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาแบบสามารถทำสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะเอาพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ให้แบบคนในวงการอย่างพวกเราอ่ะมันมีพื้นที่ในการแสดงออกแบบวู้วู้วู้อะไรอย่างเงี้ยที่มันนอกกรอบ อย่างเช่นคุณจะตำส้มตำบนรถหรือจะปอกทุเรียน หรือจะกินหมูกระทะ หรือจะอะไรความสามารถพิเศษหรือเป็นสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ในสิ่งไหนอะไรเงี้ยอันนี้แหละก็รู้สึกว่าเออมันยัง เรามันยังออนไลน์เรามันยังไม่มีรายการที่มันเป็นรายการแบบบ้าๆขนาดนี้นึกออกปะในมันมีความสามารถที่ทั้งน้ำดีและน้ำเสียมันสามารถผสมผสานกันได้
เท่าที่ถ่ายไปนี้คืออะไรแปลกสุด
เสียล้วนน้ำเสียล้วนแบบ100%ยังไม่มีน้ำดีหลุดมาสักคนเลยงงมาก
มันยากขนาดไหนไหมคะพี่เกรซ talent ของเรา
คือมันยากในสำหรับการเตรียมงานของเกรซ เช่น มันจะกินหมูกระทะบนรถอย่างเงี้ย จะทำอาหารบนรถ คือเรียกได้ว่าคือเกรซอะลงทุนกับรถคันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างปวดหัว เพราะว่าฟังก์ชันบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่สามารถทำได้แต่เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นได้และอยู่ในความปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในความที่อะไรที่มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยก็เป็นอะไรที่มัน challenge เราเหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้ทุก week ที่เราไปถ่ายรายการอะคือเราไม่เบื่อเลย รวมถึงคนดูก็จะไม่เบื่อด้วยเพราะก็จะได้คอนเทนต์เดิมๆที่ไม่ใช่แค่นั่งคุย แต่มันจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเออเราทำอะไรที่มันเรามาทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันสนุกที่แบบเขาไม่เคยเห็นใหญ่คนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนเป็นพื้นที่มันจะคุ้มไหมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่อยากจะขอท้าเลยสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ที่อาจจะคุณอาจจะไม่ต้องเป็นดาราก็ได้ เป็นคนทางบ้านก็ได้คือเดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็น star ได้เข้าใจป่ะแค่มีความสามารถพิเศษที่แบบใช่ที่โอเคอย่างเงี้ย ติดต่อมาเลย
ก็ให้เขามาออกได้
ใช่ก็มาเจอเลยแต่ความสามารถของคุณต้องแบบ ต้องโดดเด่นแล้วต้องใช่จริงๆอะไรอย่างงี้ใช่
เออ ตอนนี้เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ต่างๆนี่คือหายากไหมเออ
คืออะเอาจริงๆนะ คือคิดคือเกรซทำรายการเนี้ยกับฝน Monster ฝน ก็รู้สึกว่าเอออยากทำอะไรที่มันมีทั้งแบบ มีทั้งเรื่องขำๆฮาๆบ้าๆที่มันแบบหลุดจากกรอบ รวมถึงมันเป็น inspiration ที่ดีกลับคืนสู่คนดูด้วย ให้เขาได้เห็นในสิ่งอะไรที่ไม่เห็น แล้วก็ได้เห็นในความสามารถของศิลปินอ่ะ เพราะจริง ๆ แล้วดาราศิลปินไทยอ่ะความสามารถเยอะมาก เพียงแต่ว่าพื้นที่ในการแสดงออกอ่ะมันน้อยมากของแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าสมมติไม่ได้มี Instagram หรือ Facebook ของแต่ละคนอ่ะปัจจุบันเราจะแทบเข้าถึงศิลปินได้ยากมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำรายการนี้ออกมา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการแสดงความบ้าบออะไรก็ตามที่แบบเออของเรา
แล้วเราต้องทำ
จริงๆอะคือของเรา
เราต้องทำกับเขาไปด้วยไหมคะแบบว่าใครทำอะไรเราทำตาม
จริงๆแล้ว แน่นอนแล้วเขาทำอะไรเราต้องทำตามแล้วเราต้องทำร่วมกับเขาอย่างเงี้ยเพราะมันก็จะมี challenge แบบเป็นมันจะมีทั้งรถ challenge ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นช่วงรถ talent ที่แบบ talent ก็สนุกสนานแล้วก็เป็นรถ challenge นะก็เป็น challenge ที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบ่งเป็น3ช่วงสนุก
เห็นว่ายอมเอารถเราไปทำใหม่เลย
อะไรนะคะ ใช่เอารถตู้คันเราไปทำใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นรถตู้ที่เราใช้งานทุกวันนะรถที่เราใช้งานทุกวันก็เป็นอีกคันหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แบบมีอยู่แล้วก็เลยเอาไป wrap เป็นสีชมพู glitter กัดเพชรหรือทำข้างในใหม่ให้มันมี character มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำแล้วให้รู้สึกว่ามันเป็นรถที่เวลาขับไปที่ไหนแล้วคนก็จำได้อะไรอย่างเงี้ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเข้าเถอะเข้าหน่อย
เข้าได้ทุกอย่างเลยสปอน
เข้าได้ทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นยาสระผมฉันจะสระผมบนรถ ถ้าคุณเป็นครีมอาบน้ำฉันจะอาบน้ำบนรถ ถ้าคุณเป็นยาสีฟันฉันจะแปรงฟันบนรถแค่นั้นแหละเอาพูดแค่นี้ พูดแค่นี้พร้อมจะทำทุกอย่าง
เป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัว
ก็มันสนุกอ่ะก็รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันคือทำรายการนี้ออกมาค่ะคือปล่อยทุกแพลตฟอร์มไม่ใช่แค่ YouTube อย่างเดียวก็เป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยรวมถึงลง Instagram แบบไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเราก็ขำๆสนุกกันเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
มากขึ้นเนาะตอนนี้
เป็นตัวเรา เลยเราก็ทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวเราแบบเลยไปเลยใช่ก็รู้สึกว่าแบบก็รู้สึกว่าพอเราทำอะไรที่มันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะแล้วคนเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วอ่ะคือแน่นอนว่าการเล่นละครเนี่ยมันดีแหละค่ะแต่ว่าการเล่นละครอ่ะเราไปเป็นคนอื่นแต่ถ้าสมมติเราการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันคือการที่เราแบบได้เป็นตัวเองแล้วมันเหมือนเราได้ได้แสดงได้สนุกด้วยแล้วเราคือแล้วคนอื่นก็ได้สนุกกับเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกแบบนี้
ถ้ามันไปได้สวยไปได้ดีเลยอ่ะเราจะทำเป็นแบบ บริษัทที่แบบผลิตรายการคอนเทนต์ป้อนอะไรอย่างงี้จริงจังไหม
อยากทำเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะคิดอยู่ว่าแบบอยากจะแบบ แอบทำแบบ Production House อะไรอย่างนี้ไหมคิดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังอาจจะยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นในณเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีมองไหมก็มีมองแหละเพราะเราเป็นคนชอบทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า แล้วเราเป็นคนแบบบ้าๆบอๆแบบจัดเต็มมาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเบรกรายการนี้จะไม่เหยียบเบรกนะคะเราก็จะใส่เต็ม
ต้องสวยด้วย ต้องเป็นคนสวยด้วยต้องเป็นคนขับด้วยเหนื่อยปะ
นิดนึง แต่เราก็ชอบไงก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็น character ของเราอยู่แล้วก็ถือว่าสนุกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าปีนี้ก็ยังยืนยันว่าแบบละครยังไม่รับแน่นอนเอามาลุยทางด้านนี้ก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยละครเนี่ยยังต้องลุ้นอยู่ว่าเขาจะเลื่อนมาเปิดกล้องปีนี้ไหมถ้าเขาเลื่อนมาเปิดกล้องปีนี้ก็คือ
คือตอนแรกวางไว้ปีหน้าเหรอ
ตุย ใช่ค่ะปลายปีถึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติเกิดการเลื่อนเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ตุยไปเลยก็ทำไปทุกอย่างไปรับไปให้หมดเลยไปเลยอยู่แล้ว
เออ เออจะมีเพลงด้วยใช่ไหมล่ะ
อ๋อจะปล่อยเพลงใหม่ โอ้ยเนี่ยเขียนพาดหัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
เยอะแล้วประเด็นเยอะ
ไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรมากไม่รู้จะเรื่องอะไร
อ่ะ
เพลงใหม่ค่ะจะปล่อยต้นเดือนแล้วนะคะต้นเดือนมิถุนาเป็นเพลงช้าบ้างแล้ว
เป็น
อ่า
หลังจากที่
เพลงช้าที่ขยับได้ปะ
ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่
ไม่มีท่าแล้วใช่ไหมเพลงนี้ไม่มีท่า
ไม่ค่อยขยับแล้วไม่ได้มีท่าอะไรมากเพราะว่า feedback เพลงเร็วที่ออกไปอะค่ะคนก็คือจะบอกว่าอะไรดีอะบอกว่าคนเนี่ยเขาก็เสพคือเหมือนเขาเสพเกรซมาเพลงช้าตลอด
อ่า
ในก่อนที่เราจะออกมาทำเพลงค่ะไม่ว่าจะเพลงที่เราประกอบละครไปออกตามรายการหรือว่า cover ที่เราทำส่วนใหญ่เราจะทำเพลงช้า
อืม
คนก็จะชินกับภาพเราร้องเพลงช้าเพราะฉะนั้นเราออกเพลงเร็วมา2เพลงอะ คอมเมนต์อะเยอะมาก ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะร้องเพลงช้าสักที ทำอะไรอยู่
ทำอะไรเหมือนคนไม่อินกับเพลงเร็วของเราถูกไหมคนไม่อินเพลงเร็ว
เอ้าก็เป็นตัวเองอยู่ใครจะทำอะไรอยู่ เป็นตัวเองอยู่เราก็อยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกเนอะอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่มันก็เคยมาถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องแบบมันต้องร้องเพลงช้าบ้างอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแหละแต่แค่ว่ามันก็เป็นไปตามในสิ่งที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อันนี้มันเป็นการ หาแนวที่แบบไปทางแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรให้มันติดตลาดมากขึ้นไหมเกณฑ์ว่า
อาจจะ mass มากขึ้นค่ะด้วยการที่แบบเกรซก็ต้องขอบคุณ
เออ
Spicy Disc ค่ายเพลงเพราะเพลงที่ทำออกมาทั้งสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เราชอบแต่ไม่ได้เป็นเพลงที่ mass เลย
เรารู้
เราก็เลยเรารู้อยู่แล้วใช่แต่เราชอบนี้ตัวเองเราก็รู้สึกว่าเขาใจกว้างจังเลยให้เราแบบ
แต่เราชอบ
ให้เราทำ
ทำอะไรที่แบบ โบเบ้มา
แล้วอย่างคอมเมนต์ด้านลบมันเยอะไหมคะพี่เกด
คือคอมเมนต์อะคอมเมนต์ด้านลบอะมันไม่ได้แบบด้านลบแบบลบอะค่ะแต่เขาจะเหมือนแบบคอมเมนต์ที่เขาแบบเอ้ยเมื่อไหร่เพลงช้าจะมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยากจะฟังเพลงช้าเนี่ยมาละ ฟังด้วยล่ะ
เกณฑ์และเกณฑ์หน่อยไหมกับการที่แบบบางคนบอกเพลงร้องเพลงเร็วก็ยังไม่เห็นแบบจะเพลงจะดังเลยอะไรเงี้ย
คือนอยไหมไม่นอยหรอกค่ะเพราะเกรซรู้ว่าตัวเองอะทำในสิ่งไหนแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ตอบโจทย์ mass หรือคนในหมู่กว้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราทำในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราชอบมันอาจจะไม่ได้ไปโดนใจหรือไปนั่งในใจใครทุกคนเท่ากับเพลงที่ง่ายๆฟังสบายๆใครๆก็ฟังได้ทุกเพศทุกวัยเนอะก็นั่นแหละค่ะแต่มันเหมือนว่าทางค่ายก็อยากสนับสนุนให้เราได้แบบได้ลองเป็นตัวเองดูก่อนถ้าเป็นไม่ไหวก็ค่อยลดลงมา
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพอมาทำเพลงช้าเนี่ยที่แฟนๆเรียกร้องเราต้องคาดหวังไหมคะเพราะว่า
คือเกก็ไม่คาดหวังอีกอะเป็นคนไม่คาดหวังอะคือจะถามว่าอยากให้คนชอบไหมก็อยากให้คนชอบละค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงขั้นแบบคาดหวังว่ามันจะต้องดังอะไรขนาดนั้นไหมอะเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเราก็ทำใน part ของเราให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เห็นว่าช่วยเขาแต่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่งด้วยเพลงนี้แต่งด้วยแล้วก็
แสดงว่า in love แน่เลย
เล่นเปียโน
ยังไงคะเศร้า
ไม่ อย่างเราต้องอกหักอยู่แล้ว
โอ้โห
อย่างเราต้องอกหักรักคุดแบบสุดๆไปเลย
แล้วร้องก็จะอินเหรอเกฟ
อิน
เอามาจากชีวิตประสบการณ์
เพราะว่ากว่าจะยืนตรงนี้ก็
ก็เคยผ่านมาก่อน
เจ็บมาก่อน รวมทุกประสบการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่า
ยัง
นี่ก็อยากโยกอย่างเดียวเลย
โยกอีกแล้วยัง
อยากโยกอย่างเดียวเลย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดนิดค่ะนิดนึง
สวยป่านนี้เคยอกหักเหรอคะสวยป่านนี้นะ
ผ่านมาเยอะ ก็คือเราก็โดนอกหักบ้างอะไรบ้าง ใช่ก็ถ่ายทอดมาเป็นเพลงช้าเพลงนี้นะคะ
เพลงบอกชื่อเพลงได้ยัง
บอกชื่อเพลงนะอ่ะขายของ
ชื่อเพลง ชื่อเพลง เราจะบอกได้เลยไหมอ่ะเราบอกเลยละกันมาถึงขนาดนี้แล้ว
เมื่อกี้ถามใคร
ถามตัวเอง
ตัวเองคุยกับตัวเอง
เหมือนจะถามใครที่มาจากค่ายแต่วันนี้ไม่มีค่ายมา ชื่อเพลงนะคะกดไลค์ย้อน
อ๋อการมาย้อน
กดไหลย้อน
กดไหลย้อนนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นอาการที่เราเป็นเราเอาสิ่งที่เราเป็น มาแตกต่อยอดทำเพลงใช
ไม่ใช่มาจากโล่กที่ตัวเองเป็น
ก็มาจากโลกที่ลงเองเป็นนี่แหละ เอามาทำให้แล้วก็มาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเป็นกดไลค์ย้อนก็คือเราอะรอคนที่เรารักอะกดไลค์กลับมาย้อนกลับมาหาเรา คือเราอะกดหาเขารัวๆ
มันร้องไห้แล้วเนี่ย
เพลงของคนรอเพลงของคนรอ
แล้ว ใช่ปะใช่ปะนั่นแหละค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนจะชอบเพราะว่าเพลงเนี้ยเกรซก็รู้สึกว่าแต่งมาจากความรู้สึกจริงเวลาที่เราแอบชอบใครหรือเรารักใครอะไรอย่างเงี้ยเราไปกดไลค์เขาแต่ทำไมเขาไม่กดไลค์ย้อนกลับเราสักทีนึง
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่
อันนี้เดือนหน้าเหรอพี่เกด
อย่างนี้เดือนหน้าต้นเดือนหน้าค่ะเดี๋ยวก็จะเชิญมาไม่พูดละเดี๋ยวก็จะเชิญมาเดี๋ยวก็ไม่มากันอีก ซึ้งน้ำตาไหลสุดๆบอกเลย
พี่เกดจำหน้าแล้วนะ
ก็ไปแต่ละที่สวนลมสวน
จำหน้าละไม่ไปละส่วนลุมไม่ไป
ไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้วคราวนี้ร้องสวยๆ
แล้วไปละ อันนี้สบายๆบ้างสบายๆจัดในโรงพยาบาลเดี๋ยว
จริงปะเนี่ย
จัดในโรงพยาบาลอยู่แล้วแต่อาจจะเซตเป็นโรงพยาบาลหรืออะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งใช่
อ่ะแล้ว อ๋อแล้วคุณนิกว่าไงบ้างคะแบบว่าโอ้โหเธอทำไม
ชอบค่ะชื่นชอบในเพลงนี้ฟังแล้วใช
บอกว่าพอมาก
่ บอกว่าดีใช่บอกว่าตั้งแต่ทำมาเพลงเนี้ย
ขอชมทุกเพลง
ดีที่สุดแล้ว
ดีสุดแล้วมันบอก
เขาฉีดยาหรือเปล่าคะว่าแบบเพลงเพราะ
นั่นน่ะสิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วก็หลายๆคนน่าจะแบบว่ารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามีแฟนแล้วเราอาจจะไปแบบกดไลค์ไปเรื่อยไปเปื่อยก็ได้ถูกปะเหมือนฉันก็กดไลค์ไปเรื่อยนะ ก็ไปเรื่อยไปเปื่อยเราก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนที่มีแฟนเราจะกดไลค์คนอื่นไม่ได้เลย
เอ๊ะอย่างเพลงเนี้ยมันจะเป็นการวัดใจไหมว่า จะ พอไปต่อหรือพอแค่นี้
ไม่ค่ะไม่เป็นการวัดใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าทำไปละ6เพลงตอนนี้
ไม่
ทำไปเรื่อยๆออกทุก3เดือน
ไม่มีการอะไรขึ้น
เจอเลยเจอแน่ๆอ้วกแน่ๆอ้วกออกมาเลย
ไปต่อไม่มีหยุด
เอออันนี้คืออัดหมดแล้ว
อะไรนะ
อัดหมดแล้วหรือว่าวางไว้ว่าหกเพลง
ไม่ค่ะ กำลังเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางไว้แล้วคุยโปรดิวเซอร์อะไรใครไว้แล้วเรียบร้อย ทั้งปีนี้ได้เห็นได้ฟังจนอ้วกอ่ะบอกเลย เจอเลย โอเค โอ้ยพาดหัวว่าอะไรเนี่ยงงแล้ว หลายเรื่องสุดๆ
Meta8News ครบสดทุกข่าว